สวัสดีครับนี่เวลายิ้มมุมปากกับช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับ แก๊กแรกวันนี้ครับไปดูการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองตามแบบสไตล์ของเกาหลีครับที่ว่ากันว่างานนี้ต้อนรับแขกต่างบ้านอย่างเอิกกระเริกกันเลยทีเดียวครับ
ในระหว่างที่สื่อมวลชนไทยเข้าเยี่ยมชมโรงงานกลั่นน้ำมันใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกที่ประเทศเกาหลี งานเนี้ยได้รับการต้อนรับจากผู้บริหารบริษัทน้ำมันเครื่องซิก ชนิดที่เรียกว่าเป็นการต้อนรับอย่างเอิกกระเริก เป็นไง เอิกกระเริกไหมล่ะ เรียกได้ว่าคนเกาหลีเขาต้อนรับคนไทยอย่างยิ่งใหญ่ ก็แค่ป้ายยังใหญ่เท่าฝาบ้านเลยนะฮะ เนี่ย
แก๊กต่อไปครับไปดูความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์ที่งานนี้ไม่น่าเชื่อว่าน้องหมาจะกลายเป็นแม่บุญธรรมของลูกไก่ได้ครับ
เป็นท่านอนที่หลับเต็มตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นหรือไงฮะเนี่ย ก็นอนอ้าซ่าให้ลูกไก่ขึ้นมาเยี่ยมชมหน้าท้องสักขนาดเนี้ย เรียกได้ว่าเป็นน้องหมาที่รักและให้ความอบอุ่นกับลูกไก่ หรือจะเป็นแม่ลูกกันแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่านะฮะ
แก๊กสุดท้ายครับไปดูเทคนิคการออกกำลังกายที่ไม่แน่ใจว่าออกท่านี้แล้วจะได้หุ่นที่เป๊ะเวอร์หรือเปล่าแต่ว่าท่าออกกำลังกายเนี่ยเป๊ะเวอร์มากๆเลยทีเดียวครับ
ไม่รู้เป็นการเต้นออกกำลังกายสไตล์ไหนแต่ก็เอาที่ครูเขาสบายใจก็แล้วกัน ก็ดูแต่ละท่าของนางดิใส่ซะเต็มที่ขนาดนั้นน่ะ โอ้โห มีแหกแข้งแหกขาท่าจะยากไปไหนฮะเนี่ย เป๊ะเบ้อซะขนาดเนี้ยตกลงมาเต้นเพื่อสุขภาพหรือมาปลุกความเป็นสุภาพสตรีในตัวคุณกันแน่เนี่ย ลอล
Yes, thank you so much. เห็นท่านางสะบัดแรงสักขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าคุณภาวินีดูแล้วอยากจะลองทำตามบ้างหรือเปล่านะครับอาจจะไม่ได้หุ่นที่เป๊ะเวอร์ครับแต่ให้ได้ท่าเป๊ะเวอร์อย่างนางก็น่าจะดีแล้วนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กแก๊กเช้าวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ